สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษดานะคะ วันนี้มาชมพี่ขวัญรอบเที่ยง รถเล็กๆสเปคคนเมืองค่ะ รถเล็กๆสเปคคนเมืองค่ะ หรือว่าจะวิ่งต่างจังหวัดก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากัน เพราะว่าคันนี้เครื่องพันห้ารถ Toyota Vios รถยอดนิยมยอดรถยอดฮิตตั้งแต่ออกป้ายแดงมาจนถึงปัจจุบัน ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องพันห้าเกียร์ออโต้ค่ะ Vios เอาราคาพิเศษสุดๆกันไปเลย ปกติคันนี้ต้องตั้งอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุณเอาไป สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวผ่อนได้ แปดสิบสี่ งวด ออกรถศูนย์บาทผ่อน สี่พัน ออกรถศูนย์บาทผ่อน สี่พัน ย้ำไว้เลยนะคะ capture หน้าจอมาเลย ขับฟรีอีก หก เดือน อ่าท่านใดนะคะที่อยากมีรถสวยๆไว้ใช้งานนะคะ พี่ขวัญบอกเลยนะ Vios ไม่เคยตกรุ่นนะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนมองไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักเพราะอะไร เป็นรถยอดนิยมตั้งแต่ออกโชว์รูมป้ายแดงมาเลย และบอกเลยนะคะ Vios ขายดิบขายดีมีเท่าไหร่ก็ขายหมด เพราะอะไรรู้ไหม เป็นรถใช้ง่ายค่ะ ขับคล่องค่ะ ช่วงล่างก็ดีนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็ราคาเนี่ยสำคัญมากเลย ราคาถูกมากๆ สีบรอนซ์ดูแลง่ายมากอีก ห้า ปีก็ไม่เก่าค่ะ ถ้าเป็นรถสีขาวค่ะหนึ่งเดือนก็เหลืองค่ะ ลูกค้าขาแต่นี่สีบรอนซ์นะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญแถม แว็ก แก้วเบสิกให้อีกสองรอบเลยใช่ไหม สองรอบแล้วใช่ไหม เอาไปอีกค่ะ คูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถโมบายไปเอ่อไปดูแลท่านถึงหน้าบ้าน ไม่มีที่ไหนมี มีที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ที่เดียว มีรถโมบายไปดูแลคุณถึงหน้าบ้าน และรถคันนี้นะคะ เป็นการผ่านประกันฟิกแมนนะคะ จุด inspector นะคะมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายการค่ะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดราย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการค่ะ อันนี้คือ รถปีนี้ ตรวจผ่าน ถือว่าสุดยอด ตะคงตะเข็บเม็ดองเอสอาร์ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะคะ ตัว วี วี ที ไอ นะ กำลังเครื่องดีค่ะ เวลาขับเคลื่อน หรือเวลาขับนะคะ เป็นไฟแบบเอกลักษณ์ของเขานั่นแหละ Vios นะคะ โอ้ยรีบเลยนะคะ ลูกค้าค่ะพี่ขวัญครับ คันนี้ต้องมีรายได้เท่าไหร่ สี่พัน มีรายได้ แปดพัน ค่ะ สี่พัน ส่ง สี่พัน มีรายได้ แปดพัน ค่ะ พี่ขวัญขอรายได้ แปดพัน ขึ้นไปมาซื้อรถคันนี้ได้เลยค่ะ สวยคือสวย ตรงไหนไม่สวยพี่ขวัญติให้เลย มีขวัญเมื่อกี้พี่ขวัญติสีนิดนึงไปแล้ว เป็นสีเดิมๆจากเจ้าของเดิม โอ้ ข้างในพูดไม่ได้แล้วสิคะ ติรถเขาไม่ได้แล้วสิคะ นี่มันบอกป้ายแดงชัดๆลูกค้า นี่มันเบาะป้ายแดงชัดๆค่ะ ไม่มีรอยขี้บุหรี่ไม่มีตำหนิ นั่งกันบ้างหรือเปล่า มันใช่เหรอคะ มันใช่เหรอคะ สวยมากค่ะ วีออสนะคะลูกค้าขออนุญาตเหยียบนะแต่รถเขาสวยมากเราไม่อยากเหยียบพื้นเขาเลยนะคะเบาะก็ใหม่มากตากล้องดูสิ ตากล้องดูสิคะ เด้งดึงแล้วแน่นมาก เด้งดึงแล้วแน่นมากค่ะลูกค้า แล้วพี่ขวัญกล้าชนเลยนะน่าจะสั่ง เหมือนรถหลุดออกมาจากป้ายแดงอะเบาะเขาอะ ดูคอนโซล เงาแวบค่ะ เงาแวบที่วางแก้วค่ะ ที่วางแก้วค่ะ เก๊ค่ะสวยค่ะ นะคะ วีออสเกียร์ธรรมดานะคะเอ้ยวีออสเกียร์ออโต้นะคะโทษทีนะคะใจยังห่วงเกียร์ธรรมดาอยู่ ตัวนี้นะคะคอนโซลนะคะหัวเกียร์ไม่มีถลอก เบ้าเกียร์ไม่มีถลอกค่ะ เบ้าเกียร์ไม่มีถลอกนะคะหัวเกียร์ไม่มีถลอกค่ะ ช่องปรับอุณอุณหภูมิทุกอย่าง ไม่มีถลอกค่ะนะคะคอนโซลชุดเครื่องเสียง ดูตามมือพี่ขวัญเลยนะคะไม่มีตำหลอกถลอกไม่มีแตกค่ะ หน้าปัดเรือนไม้ค่ะ สวยงามค่ะไม่มีตำหนิคอนโซลค่ะ คอนโซลไม่เหนียวนะคะ ไม่มีแตกค่ะพี่ขวัญกำลังมองให้ ไฟติดสวยงามม่านบังแดดม่านบังแดด สวยงาม แต่เอาจริงๆนะเวลาขับรถชอบงอนมากม่านบังแดดนะ มันบังไม่ได้อะจริงๆแล้วอะ <laughs> ใครขับรถแล้วเวลาแดดส่องแล้วโอ้โห มันไม่มันไม่ถึงนะคะมันไม่ถึง เดี๋ยวพี่ต้องเช็คแล้วว่าเนี่ย สั่งป้ายแดงมาลงหรือเปล่าเนี่ยสวยขนาดนี้ แน่นมากลูกค้าไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนินะคะกิ๊บเกิ๊บดูดิ เห็นไหมคะมันเด้งคืนเลยนะคะวิธีดูเบาะนะลูกค้าถ้านั่งเข้าไปแล้วกดเข้าไปแล้วมันยังอยู่ที่เดิมนะ กดเข้าไปแล้วมันเป็นหลุมนะแปลว่าเบาะนั้นข้างในแตกแต่เนี่ยดูเลย มันเด้งคืนเลยนะคะ มันเด้งคืนเลยนะคะลูกค้านี่ของจริงนะเพดานล่ะ เพดาน ด้านบน ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะเป็นเพดานเดิมนะคะลูกค้าขาสวยสวยสวยงาม สัญลักษณ์สิ่งสำคัญไม่เคยแกะออกค่ะเพราะมันหาซื้อไม่ได้นะมอกนะมันหาซื้อไม่ได้นะสติกเกอร์ตัวนี้นะ หรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือว่าจะเป็น เอ่อด้านหน้าถือว่าโอเค คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขามาเลยค่ะกับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่งแปดสิบสี่งวดได้เลยหรือ ผ่อน สี่พัน ดาวศูนย์บาทโทรหาพี่ขวัญ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด วันนี้พี่ขวัญขอลาก่อนสวัสดีค่ะ